คิดถึงใครอยู่เหรอ ถึงมานั่งรออยู่ที่นี่
ก็คิดถึงแหละ แต่ไม่ใช่คุณ
แล้วใครล่ะ
ก็ใครสักคน ที่บอกว่าฉันรู้จักเขาไม่ดีพอ ก็อาจจะใช่ ฉันคงรู้จักเขาไม่ดีพอ แต่ฉันก็ได้เห็นหลายๆมุมที่คนอื่นไม่เคยเห็น แล้วมันก็เป็นมุมที่ทำให้ฉันตกหลุมรักเขา
ใช่คนนี้หรือเปล่า หรือว่าคนนี้คะ งั้น ต้องเป็นคนนี้แน่ๆทุกคน มาสนุกกันแล้วมาสนุกกันเร็วมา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 เต้นกันมาเร็วเร็วเร็ว ไปเขากลับโต๊ะ
อืม
กลับมาหากันเถอะนะ เจ้านายเราเขาก็กลับมาหากันแล้วอ่ะ ฉันว่าคราวนี้เขาไม่ไปจากกันแล้วล่ะ
คิดว่าทำแบบเนี้ย ฉันจะใจอ่อนง่ายๆเหรอ
ยังไม่ใจอ่อนอีกเหรอ งั้น
พอได้แล้วกลับ คุณ
จะยอมกลับมาดีๆไหม
ยอมแล้ว